สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ช่วงสายๆวันนี้วันอาทิตย์ก็ สระน้ำมรกตก็เริ่มมีนักท่องเที่ยว ทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจที่อุทยาน สระมรกตนะครับถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอนนะครับ อันนี้ก็ น้ำก็เขียวใสแต่ว่าระดับน้ำนั้นจะลดลงไปนะสังเกตว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเรามา ตรงนี้น้ำก็จะไหลแรงมากนะครับตรงนี้น้ำจะไหลตอนนี้ก็แห้งไปแล้วเหลือนิดหน่อย แต่ว่าน้ำนั้นใสจริงๆครับ ใสน่าเล่นจริงๆแล้วก็เย็น เด็กๆก็หลังจากซ้อมบอลเสร็จก็มาแช่น้ำผ่อนคลาย กล้ามเนื้อกันดูครับ สนุกสนานตามวิถีเด็ก ชนบทบ้านนอก ดูครับอาศัยแหล่งน้ำธรรมชาติ แหล่งน้ำธรรมชาติ จาก ถ้ำ ดูบรรยากาศรอบๆก็บางคนก็มาเป็นครอบครัวนะมา นั่งปิกนิกทานอาหารกันครับปูเสื่อปูสาดตามต้นไม้ร่มไม้ เย็นสบาย สดชื่น นะครับ พักผ่อนหย่อนใจกันครับ อ๋อเดี๋ยวก่อน ครับ อันนี้หลุดมาจากเขาหน่อนะ อันนี้มาจากเขาหน่อป่ะตัวเนี้ย
อันนี้กำลังลงดอยมาครับ
ลองดูไม่ใช่มาจากเขาหน่อไม่ใช่นะเขาหน่อเขาหน่อน่าจะตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้มาจากเขาหน่อไหมครับเนี่ย
ไม่ครับ
รู้จักเขาหน่อใช่ไหมครับ เขาหน่อจังหวัดนครสวรรค์นะรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
ที่ลิงอุรังอุตังอยู่ข้างบนพญาวานอนอยู่ข้างบนดอยนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
นะ แช่ดีผิวดีอ่ะ ไม่ได้เอาชุดมา
ครับ
แช่สักนิดเถอะ โอ้น้ำใสจริงๆดู โอ้เดี๋ยวตอนบ่ายนี่สายบ่ายกว่านี้นี่คนนักท่องเที่ยวน่าจะเข้ามาเยอะกว่านี้นะครับ ดูครับใสกิ๊กเลยอ่ะ อากาศเย็นสบายครับไม่ถึงกับว่าหนาวนะ แต่สำหรับเด็กๆก็คงไม่น่าจะมีปัญหานะครับเนี่ยครับดู แต่ระดับน้ำก็ลดไปเยอะพอสมควร ช่วงที่มาเมื่อสักสัปดาห์กว่าๆนั้นนี่ น่าจะช่วงปลายฝนนะ ลึกนะครับดูเนี่ยน้ำ
ได้กินน้ำแล้ว
อืม โอ้โหลงแบบนี้เลยครับลงแบบไม่ให้ปี่ให้ขลุ่ยเลย <laughs> เฮ้ยหายแล้วเว้ย <laughs> อันนี้นะ ดำอยู่ อันนี้ดำหาทางออกนะเข็มพี่เอกบอกนะ ดำหาทางออกอะ
ออกแล้วครับ
ตอนที่แกอยู่ในเนินนมสาวแกก็ดำนะเกือบ
ใช่ครับอันนี้เห็นบอกอยู่ครับ
<laughs> ดำ เด้อ
นานมาก
อันนี้นี่เจ้าฟีฟ่านี่เป็นนักว่ายน้ำนะดูดิว่าจะว่ายน้ำสู้กับพี่เอกไหวไหม <laughs> นักว่ายน้ำหลังจากจะหันตัวมาเล่นแต่ก่อนเล่นว่ายน้ำมาตั้งแต่เล็กนะครับ 3-4 ปีนะครับแข่งมาทั่วภาคเหนือทั่วประเทศแล้วเจ้าฟีฟ่าตอนนี้มาหันมาเล่นฟุตบอลดูดิว่าจะว่ายกับพี่เอกไหวไหมเนี่ย มาจากเขาหนอนะตัวนั้นอ่ะ <laughs> ดูเลยดูดิดูดิว่ายทวนน้ำอ่ะดูดิครับดูดิโอ้โหเนี่ยว่ายทวนน้ำอ่ะดูดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาชอบฮะ
เพลงตรงนี้มันเข้าไปได้ไหมอ่ะ
ต้องให้พี่เอกสำรวจดิดำมาพี่เอก สำรวจดู <laughs> จอมสำรวจครับเนี่ยดูดิ โอ้โหน้ำ ตรงนี้น่าจะลึกอยู่เปล่าพี่เอก ตรงนี้ไม่ลึกเหรอ โหมาปะเหรอ วนก็สปา ผิวดีครับน้ำเหมือนแช่ออนเซ็นเลยน้ำแร่จากออนเซ็นแต่เราไม่รู้ว่าออนเซ็นมันเป็นยังไง
เอาลงเอาลงโอ้ย น้ำมันแรงไหมเหรอ โอ้ยปิ้ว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 
เอาดิเข็มอดใจไม่ไหวมั้งสักหน่อยดิเผื่อผิวจะมีออร่าขึ้นนะเชื่อดิเชื่อดิเดี๋ยวผิว
ถ้าผมลงผมลงฝั่งนี้อ่ะ
ลงฝั่งนี้เหรอ อาบน้ำตีนกูผมเลย
ยังไงมันเห็น
ลงครับลงเดี๋ยวลงโอ้มาขนาดนี้ไม่ลงได้ไงเหมือนแช่น้ำแร่เลยเนี่ยน้ำแร่ธรรมชาติเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาบรรยากาศก่อน เนี่ย
เข้าไปอยู่ในนี้ดิมันจะมองเห็นฝั่งเนี้ยในเนี้ย
ดูเนี่ยครับน้ำใสมากอะ
มันจะเห็น โคตรเปิดละ
เอาดิเอาดิเข็ม สักหน่อยดิ ไม่ไหวแล้วเจ้าเข็มไม่ไหวแล้วครับ เห็นอยู่อย่างนี้ไม่ไหวแล้วน้ำใสขนาดนี้ ไม่ไหวแล้ว
ผู้หญิงเลย มันลึกกว่าวัดตรงเนี้ย
น้ำแห้งไป
หนาว
เอา
หนาว เล่นตรงแดดเอาอะลูก
เอานี่อีกหนึ่งนักสำรวจมาแล้วครับเขาจะเดี๋ยว เขาจะไปสำรวจใต้บาดาลครับว่ามีครับเดี๋ยวเขาจะไปสำรวจใต้บาดาลนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ <laughs> ใสมากนะ ที่ข้างในก็ใสแบบนี้เหรอเป็นจุดเลย ขุ่นก็มีใสก็มีเหรอ ข้างในก็ใสนะน้ำออกมาจากทางโน้นเนาะ เอาจากนั้นนะครับข้างในจุดใสก็มีจุดขุ่นก็มีเนาะ นักสำรวจ คือกินเลยกินได้เลยเนาะอยู่ในก็กินคือกินจะอย่างเงี้ยเนาะไม่มีปัญหาแน่นอนเนาะ ต้องขอบคุณสายน้ำจาก ในถ้ำขุนเขานะครับที่หล่อเลี้ยงพวกเขา <laughs> ที่หล่อเลี้ยงพวกเขาครับ <laughs> น้ำใสแบบนี้ครับเขาบอกข้างในที่ขุ่นก็มีที่ใสก็มีนะก็คือดื่มเนี่ยคือดื่มจากผนังถ้ำบางทีมันไม่เพียงพอบางจุดมันไม่เพียงพอก็คงต้องดื่มแบบนี้ด้วย ถ้าเป็น ในสารคดีที่เราดูหน่อยวากิวเนาะถ้าเจอแหล่งน้ำขุ่นมันจะเอาเสื้อก่อนเอาเสื้อซับน้ำแล้วบิดเอาไง บิดเอาน้ำจากหยดเสื้อเพื่อที่จะ
กองเพื่อกองฝุ่น
กองเพื่อกอง
เก็บไว้เล่นนะ นี่ไงไอ้ว่ายังถึงเวลาเจอ ก็ทีไม่บอก ตังตังตัง มีเปล่า มีเปล่า
เพลินเลยเนี่ยเด็กๆเนี่ย
เนี่ยคนเบิ่งก็จะลง
โอ้นี่หัวหน้ายิ่งปรมาจารย์หัวหน้านักสำรวจนี่ ทำห้ามขึ้นแล้วเหรอ แล้วคนเพิ่มเคยกระโดดแล้วเหรอใส่เกียวแล้วเหรอก็ลองดูดิ <laughs> ก็หันป้ายก่อนหันป้ายเข้าก่อนพี่หันป้ายเข้าก่อน <laughs>
เกือบไข่ไว้ฮะใส่มัน
จูเนียร์ หนาวไหม แต่ก็เย็นสบายหนาวนี่หนาวแต่ว่าไม่หนาว นะ
ไม่ครับ
หนาวนี่หนาวแต่ก็หนาวอยู่ <laughs> หนาวนี่หนาวแต่ว่าหนาวอยู่
มันมีความหมายเดียวกันครับ
คำหมายเดียวกัน เย็นนี่เย็นแต่ว่าเดี๋ยวไม่เย็น เย็นนี่เย็น
อันนั้นตรงข้าม
<laughs> หนาวนี่หนาวแต่ว่าเดี๋ยวก็หนาว
ตอนนี้หนาวอยู่ครับ
ตอนนี้หนาวอยู่ แต่ว่าก็เย็นนี่เย็น
อ๋อเอาเกียร์ดิ เราไม่เล่นหรอครับ
เล่นก่อนเลย เย็นนี่เย็นแต่ว่าเดี๋ยวก็เย็นอ่ะ
บอกมากอะไรเงี้ย
มันเป็นเมืองบาดาลนะพี่เบิ้มถ้าพี่ดำเข้าไปพี่ก็หายเข้าไปเมืองบาดาลเลยเนี่ย บาดาลเลย นักสำรวจมาแล้วอ่ะ ครับเอาเดี๋ยวเขื่อนพังยุ่งเลยเนี่ย <laughs> น้ำทะลักเลยนะ
น้ำไหลแรงมาก
แรงเป็นไงสปาไปในตัวได้ไหมครับ สปาไปในตัว
เขาเรียกทาราบำบัดครับ
อะไรนะ
ทาราบำบัด
ทาราบำบัด
เอาตรงนี้มันเป็นปล่องเนี่ยเอาหัวเข้าได้แล้วเนี่ย
มันเป็นปล่องพี่ดำเข้าไปเลย ดำเข้าไปเลยพี่เมืองบาดาลอยู่ข้างล่างน่ะ
ตรงนี้เป็นปล่องอ่ะเอาหัวไม่ได้ น้ำคนแรง
อ๋อ
เดี๋ยวเอาหัวไว้ในนี้
โอ้ยเฮ้ยหายใจได้ไหมเฮ้ย เฮ้ยรอดไว้รอด
เกมเป็นไงบ้างเดี๋ยวเอาตั้ง1 นาที
เป็นช่องอากาศพอดี
เหรอ เฮ้ย
ครับเรา ปล่อยให้น้ำตีผ่านกล้ามเนื้อ
คนเบิ้ม หวังว่าคนเบิ้มคงไม่ฉี่นะ
ไม่ครับผมตดอย่างเดียว
เอาเลย เออ ธรรมชาติบำบัดใช่ครับ โอ้โหเพราะเราเอาหน้าลงเข้าไปหน่อยดิ
ทำไมล่ะครับ
ก็ลงไปแค่นั้นไม่ทำไม
แล้วก็กลายเป็นหน้าใสเลย
หน้าใสกิ๊กเลยเนี่ยออกมาเดี๋ยวออกมาหน้าใสเลยเห็นไหมเห็นไหมดูเนี่ยน้ำนี่เป็นน้ำแร่จากธรรมชาตินะครับ
ใช่ครับไหลมาจากถ้ำนางนอนแล้วก็
ในถ้ำที่โค้ชเบิ้มเข้าไปนี่จุดที่ใสแบบนี้มีไหมจุดที่ใสแบบนี้เลย
มีครับ
แล้วจุดที่ขุ่นก็มี
คือจุดที่ลึกที่สุดที่ถ้ำหลวงที่เคยไปก็คือจะเป็นแอ่งน้ำขนาด4 คูณ 4 เมตรแล้วก็ใส
4 คูณ 4เลยเหรอ
ครับ
แล้วก็ใสแล้วมีแบบเห็นหินงอกหินย้อยข้างในด้วยไหม
ใช่ครับเป็นหินงอกย้อยแต่ว่าไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นแอ่งน้ำปุ๊บถ้าน้ำตรงนั้นแห้งอ่ะจะมีทางลอดไปอีกแต่เราไม่สามารถดำไปได้แล้ว
อ๋อ แต่ทั้งปีเลยนี่น้ำจะไม่แห้งเลยเหรอจุดนั้นน่ะ
ไม่แห้งเลยครับทั้งปีไม่แห้ง
คือเหมือนสังเกตจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมมานะน้ำเยอะกว่านี้นะโค้ชเบิ้ม
หมายถึงว่าทั้งปีไม่แห้งนี่คือหน้าร้อนจริงๆอ่ะจะมีน้ำอยู่ข้างในลึกสุดของถ้ำอยู่
อ๋อคือในถ้ำน่ะยังไงก็มีแอ่งน้ำ
จะมีเป็นแอ่งน้ำ มีครับมี
แต่ช่องทางที่เด็กเดินไปน่ะไม่มี
ไม่มีครับ
ระหว่างก่อนที่จะถึงเนินนมสาวนะไม่มีน้ำเลย
ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงหน้าแล้งจะไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำไม่เจอน้ำเลยใช่ไหม
น้ำครับ น้ำ แต่ถ้าลึกเข้าไปนั้นอีกมีครับ
อ๋อ ลึกกว่าเนินนมสาวอาจจะมีที่เป็นที่จุดที่อยู่เป็นแอ่งน้ำมี
มีครับ
ก็เห็นบอกว่าเด็กว่ามีแบบเนินสไลด์มีน้ำตกข้างในด้วยอย่างนี้ใช่หรอ
เป็นน้ำหยดครับ
แต่ว่าไม่เชิงว่าเป็นน้ำตกเนาะ
ไม่ใช่น้ำตกเป็นเหมือนกับ หลังคาบ้านน้ำรั่วนะ <laughs> ย้อยลงมาติ้ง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 ตลอด
อ๋อน้ำย้อยย้อย ย้อย บางช่วงก็คือย้อยเร็วย้อยย้อยย้อย
ใช่ครับ
นั่นหมายถึงว่ามันต้องมีปล่องเด็กช่องจากน้ำข้างบนที่ไหลย้อยลงมา
ก็เหมือนเป็นความอุดมสมบูรณ์ของภูเขาครับที่ต้นไม้เยอะแล้วก็อุ้มความชื้นของลูกเช้าไว้ครับ
แต่ผมก็แปลกนะ จากที่ดูภาพข่าว
แล้วน้ำจะหยด
ที่ซิลเจ้าหน้าที่ นักดำน้ำตอนเข้าไปอ่ะมันก็มีช่วงขุ่นก็มีอ่ะช่วงขุ่นก็มีช่วงที่แบบว่าใสแบบว่าจนสามารถดื่มได้เลยก็มี
ช่วงแรกขุ่นครับเพราะว่าน้ำตอนที่มาปิดทางตอนนั้นเนาะในเหตุการณ์มันลักษณะคล้ายๆน้ำป่าแต่คือเป็นน้ำที่ไหลทะลักออกจากถ้ำมันพาตะกอนดินตะกอนทรายมาด้วย
คือ เอาจริงตั้งแต่โค้ชเบิ้มเข้าไปสำรวจกับที่รักกับลุงวัวนี่เคยดื่มไหมเคยดื่มข้างในน้ำข้างในไหม
เคยครับ
แบบเย็น
ก็ที่ผมบอกที่มันหยดลงมาฮะหยดลงมาแล้วก็ไปเอาปากไปลองกรอก
อ๋อ คือมีกลิ่นอะไรไหม
ไม่มีครับเป็นน้ำแร่ธรรมชาติที่กรองมาจากยอดเขาเลยฮะ
ถ้าคืออ๋อคือน้ำ
แล้วลงมาสู่ถ้ำ <laughs> กว่าจะมาถึงเรา
โอ้ น้อยคนนักนะที่จะได้ดื่มเนาะ
ครับมีคลิปด้วยครับเดี๋ยวค่อยส่งให้คนตน
มีคลิปด้วยนะ อ๋อดื่มน้ำครับผม
<laughs> ตอนที่ดื่มน้ำในถ้ำน้ำหยดลงมา
ก็เป็นธรรมชาติของบ้านเรานะ
ใช่ครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์และเป็นความสวยงาม ของธรรมชาติจริงครับที่
ครับถ้าใครอยากจะ
ถ้ำหลวง
เย็นอยากจะชุ่มฉ่ำแบบนี้ก็ช่วงนี้ก็เนาะมากันได้เลยเขาเปิดให้เลย
เย็นสบายครับสุดยอดแต่ว่าเตรียมผ้ามาเปลี่ยนด้วยนะครับ
เห็นสบาย รอ
<laughs> มาเล่นน้ำกัน
ก็ข้อมูลนะเวลาเรามีโอกาสได้คุยกับโค้ชเบิ้มเราก็จะถามข้อมูลเรื่องในถ้ำที่แกเข้าไปสำรวจบ่อยเขาน้ำที่หยดจาก ผนังถ้ำมาน่ะน้ำที่หยดย้อยที่ว่าเด็กๆเขาดื่มกินกันน่ะมันเย็นแล้วก็มันสดชื่นมากเขาบอกแบบนี้ดูครับโอ้โหดูครับ หาได้ที่ไหนครับเนี่ย <laughs> ธาราบำบัด <laughs>
อยู่ได้แถวนี้
เอาเลยเอาเลย <laughs> เอาเลย <laughs> มันรู้สึกว่ามันเพลินนะผมชอบมากเลยครับเสียงน้ำเนี่ยเสียงน้ำที่ตกลงมาแบบเสียงธรรมชาติอย่างเงี้ยเสียงน้ำอย่างเงี้ยครับ มันฟังแล้วเพลินอ่ะ
ไอ้น้ำมันแรงน้ำมันแรง
เอาพี่ตีลงดิ <laughs> ไม่พี่เต หน้าเขาจะได้ใสลงเลยน้ำได้ธรรมชาติ พี่ตีก็หน้ามันนะเพราะว่าเป็นหนุ่มผมบอกว่าถ้าลงไปหน้าจะใสเดี๋ยวผมก็ต้องลงไป <laughs> ผิวมันนะต้องลงเพราะน้ำมันเป็นน้ำธรรมชาติไงน้ำจากในถ้ำไงเอ้ยอ้าปากเลยสาหร่ายมึงอ้าปากเลย อ้าปากรองรับเลยสาหร่ายที่ไหลมา <laughs>
โอ้สบาย
โอ้แต่ดูเหมือนคนเบิ้ลนี่จะฟินกว่าคนอื่นแล้วเนี่ย
ถ่ายแล้วเขาไม่ถ่ายเลย
<laughs>
น้ำเนี่ย เราแข่ง เจ๊งที่แข่งกับตรงนี้นะ เนี่ยเกียวไปยืนเนี่ย
น้ำมันตีนวดกล้ามเนื้อ
มาที่แดดนี่อุ่นดิลูก
น้ำแรงอะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นอ่านการที่นะที่มีน้ำบนเนี่ยแถวเนี้ย
มัน ไม่ เดี๋ยวผมว่า เขาไม่เห็นเนี่ยครับเนี่ย เห็น <laughs> โค้ชเอกแกนั่งอยู่ตรงนั้นนะผมว่าตอนนั้นก็ตอนที่ นักดำน้ำโผล่มาเขาก็น่าจะนั่งกันลักษณะนี้แหละ เขาก็น่าจะนั่งกันลักษณะนี้เราเหมือนรอความช่วยเหลือเนี่ยครับแล้วเขาก็ how many of you อย่างเงี้ยครับเขาก็นั่งกันอยู่เนี่ยครับเขาก็น่าจะนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยหน้าตาก็คงจะสลอนแบบนี้ครับผมว่า
ไปหาเอกเขาปะ
หน้าตาก็คงแบบจะนั่งสลอนกันอยู่เนี่ยนึกภาพออกไหมครับ13 คนนะครับที่นั่งอยู่ที่เนินนมสาวแล้วก็มีนักดำน้ำโผล่ออกมาแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่า เอา <laughs> เรียบร้อยโทรศัพท์อ่ะใจก็ <laughs> ขนมปังก็ลอยมาเลย เนี่ยน่าจะนั่งแบบเหมือนเนี่ยเหมือนพี่ตีนะพี่ตีก็จะเนี่ยพี่ตีก็น่าจะยืนอยู่ข้างๆพี่เอกนะ
แทงเลยตัง
<laughs> ลงเนี่ยบุ่มนี่ <laughs> บุ่มนี่เลย เขาจุดเนินนมสาวมันจะอยู่สูงใช่ไหมครับที่เราดูตามกะเพราะเขาก็น่าจะนั่งอยู่แบบนี้ <laughs> น่าจะเป็นแบบนี้นะมันก็เป็น <laughs> เนี่ย
นี่นะที่มึงตะคิวของกินคนเนี่ยหัวก็ได้หรอ ไม่ได้
<laughs> ลงมาตรงนี้จมเลยอ่ะ
นั่งตกแดด
แกนั่ง แกก็นะเหมือนนั่งที่เราดูแกกำลังควงไฟฉายอะไรสักอย่างแกกำลังคุ้นคิดเนี่ย <laughs> แต่หน้าแกนี่ไม่เปลี่ยนนะแต่หน้าคนอื่นนี่เปลี่ยนไปหมดแล้วนะหน้าโค้ชเอกนี่ยังเหมือนเดิมอยู่นะ <laughs> เมื่อกี้เดินเข้ามานี่มีคนจำได้นะโค้ชเอกเนี่ยแต่ว่าคนอื่นเขาจะ <laughs> อ๋อดู โอ้โหเป็น วิถีธรรมชาติที่ คนเมืองกรุงน่าจะไม่ค่อยเข้าใจนะพี่นะ เพราะว่า เราอยู่กับ ที่มาจากกรุงเทพนี่บรรยากาศในกรุงเทพเป็นแบบนี้ไหมครับ <laughs> ดูครับ วิวตรงนี้ก็สวยมาก นะครับ
มันเหนือก็คนอื่นนะ มันแอบไป เอาไอ้ห่วงยางตอนไหนไม่รู้เจ้ายูโรมันไล่ไปไล่ มันมาแต่ตัวมันเป็นเจ้าก่อนอะวิ่งไปเลย
น้ำใสมากเลยครับไว้มาเที่ยวกันนะครับที่สระมรกตขุนน้ำนางนอนโอเคครับวันนี้นำบรรยากาศมาฝากแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ